พระอภรณ์เจ็ดโกจงจำเริญยังขันทัตนาทานแห่งพุงขาทั้งหลายทุกปีทุกเดือนทุกมือทุกยามตราบโตเต่าเข้าสู่นิรพานทุกตนทุกคนก็ข้าเถิน อุณหาสาวิสโยธัมมาโลเกอนุตตรโลสัพพสันทหิตวายาตากังทาวาคณโหหิโทวันนานาเปปะหิวัสโสสัมมา หาวธรรมาเตตะอมานุเสเตวะเกขี นามาเค ปัญญาเคนาเควิเสปุตเตตาคาลาลามาเนนาจัสสัมมาภาสัมมาสักนตาละนะมุนเตสเปตวะกะมะหิตังสเมทะเส อนุภาเวโหตุเทโวสุขีสทา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวาลังเหตังเทวมนุสสานังพุทธาเตเสนะโสตินานัสสันตุปตวาสัพเพทุขาวูปาสเมนตุเตสกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวาลังปริลังหูปสามานังธัมมาเตเสนะโสตินานัสสันตุปตวา สัพเพพยาวูปาสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวาลัง อุตตมังวาลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเสนะโสตินานัสสันตุปตวาสพเพโลกาวูปาสเมนตุเต ดูลาเทวดาเจ้าจงให้หายเสียพยาธิพระอุบาททั้งมวลมีต้นว่าพยาธิเกิดเก่าและพยาธิเกิดใหม่พยาธิอันจะเกิดมาภายหน้า นี่ก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ยามนี้ก็ข้าเถินพุทธาวังเทวสาวังมหาปหุสาวังโมหิตาสาวังมุนีสาวังเกกาภาคากุสาวังมหาปุโปโปเกกาพุทธสาวังมาภามา มาภาสากังสาวังมณีสาวังจักรวตีสาวังมหาจักรวตีสาวังพุทธสาวังมหาพุทธสาวังหาหันตาสาวังมหาอังหาหะ เทวสาวังต้องใครได้พญาเจ็บปวดยอดยิ่งนักนาพุงคาทั้งหลายประท่านให้หายอุปตวะอนใจอันห่อนผ่อนประหายภายในและภายนอกพุงคาทั้งหลายจึงแต่งเกียงสักการะบูชาเทพปันดาเจ้าทั้งหลายหมาย มีต้นว่าเขาตอกดอกไม้ผงเทียนมาเลี้ยนตั้งไว้ซ้อหน้าประดับประดาถวยแก่เทพบรรดาเจ้าทั้งหลายหมายมีพระอาทิตย์และพระจันทร์พระอังคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระลัคนาเพิ่งพระพายพระนารายณ์เจ้าทั้งหลายจงมาเสวยเกียงสักการะบูชาเคาะอันนี้ แล้วจงให้เจ้าบ้านเมืองเจ้าเสียเจ้าผาในอยู่ศรีสวัสดีมีเงินคำสร้างมาคอยคายิ่งสร้างหัวคุ้ยหลายบัวอายบัวหมดสเตโลคาที่ปาติญานั่งเทเตนะปาจะกะเสมะมะวะวะ ตะโหตุอารักขะ อารักขสาพุทธสีพุทธคุณพุทธวิสังพุทธกลังพุทธเตสังพุทธวิริยังพุทธกัมมังพุทธปัญญาพุทธเตกายาพุทธปุยัง พุทธอาคายังพุทธปังพุทธวันยังสังพุทธสุขังพุทธรูปังพุทธจักขังมณียังพุทธไม่หังพุทธตุหัง ตุนันตุปนตุเทเทวาสังฆาสมาตตาดูลาเตโมเทปันดาเจ้าทั้งหลายตนให้เป็นเหตุกับเพศให้เป็นเขนแก่เจ้าเฮียนเจ้าซ่านเจ้าสถานที่นี้เทพบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลาย และก็ไปยังที่สานีให้ก็ดีใน12ลีให้ก็ดีเจ้าทั้งหลายจงอามาเสด็จลงมาหับเอายังเคียงบูชาผงนี้ทั้งหลายแต่งตามอาจารย์เจ้าเก้าไว้มีข้าวตอกดอกไม้และข้าวน้ำโภชนาอาหารแกงหวานผงอันนี้เถิน แล้วจงให้เจ้าเฮียนเจ้าซ่านเจ้าสถานที่นี้มีเดชะอนุภาพป่าแพ้ข้าศึกศัตรูทั้งมวลจงให้มันยืนอย่าหน่อยให้ได้ฮ้อยสุขแสนปีให้ได้เป็นดีถึงเต้าได้ให้โศกเศร้าห้อยแห้งอาสาโลอา โลทิยะสัตโตวันนั่งสัมมาเนให้หงเฮียงป่าแพ้ ปัสมหาเดยคุณธโมก็ขอให้มีเดชะอนุภาพสมันตาพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังให้สำลีที่ดีทุกแห่งพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะให้หายพญาติอนตายทั้งอมวลคือว่าพุทธอุบาทก็ดีอัคคอุบาทก็ดีก็จงให้หาย พญาติอนตายทั้งมวลเถิน อุปาทะอุยาภาวะตะอัคขามิสะอังปีจะพุทธสนะเยจะสักกัจจังตังสนันตะเตสักกะนะสะยะเสโท ปาปะขโหอาทิยา ตาทิตายาปาปะขโหอังคาลาปาปะขโห คโห พุทธาปะคะโห ปะหะสยะปะปะคะโห สุขะปะปะคะโห โสหะปะปะคะโห ละหุปาปะปะคะโห ลักขตาปะปะคะโห เสกมัตตาปัทมา พุทธจักขูหะตา สัพพิตตา กาลังสมาตังตะ สา อะถีอุทธะสะยะ วิไสโย ธัมมาโลเก อนุตตโร สัสสัตตา ขีตะตะ วา อะตังตะ อะตังตังคาตะ หะหิเทวะเต ปะหิวะโสหะสะเต ดะพะยะโม นาเควิเส พุทธเต อะกะละมะเต นะจะสัพพะสัมมาหานามัตโต ทะเปตวาหะ